ใช่ไหมทองมันอาจจะขึ้นลงไม่เยอะเนี่ยก็จะขึ้นมันก็จะบวกบวกลบๆกับไอ้เงิน เงินประกันผมเนี่ย นึกภาพออกไหมครับ เขาเรียกว่า mark to market นั่นที่ไอ้เงิน หนึ่งพัน ที่ผมวางก็คือวางเป็นประกันไว้ เพราะถ้าไม่วางไว้เลย คิดภาพว่าไม่วางไว้เลย ผมทำสัญญาซื้อ หนึ่งหมื่น ทองลดลงมาเหลือ เก้าพันเก้าร้อย เอ้ย เก้าพันห้าร้อย ในอีกวันหนึ่งใช่ไหมครับ นั่นหมายว่าผมต้องขาดทุนเท่าไหร่ละ ห้าร้อย ใช่ไหม ถ้าผมไม่วางเงินไว้เลย ผมมีโอกาสจะหนีได้ นึกออกไหม เขาก็เลยบอกวางไว้ซะ ฉันจะได้หักคุณเลย เวลาคุณ เวลาทำท่าจะลง นึกออกไหม แต่ถ้าเกิดขึ้นเขาก็บวกให้เรา โอเคไหมครับ ผมลองเงียบดูว่าเงียบหรือเปล่า แสดงว่า บรรยากาศไม่ค่อยดีเลย มีคำถามไหม ยกมือ ยกมือถาม ถามต่อไปว่า ไอ้ mark to market มันไปเรื่อยๆไหม ปึ๊บปึ๊บ ขึ้นขึ้นลงลง คุณจะเห็นว่าคนที่ลงทุนในฟิวเจอร์เนี่ยลุ้นตลอดเวลา เพราะว่า ก็มันเห็นเห็นนะเงินเข้าเงินออกตลอดเวลา นึกออกใช่ไหม อ่า แล้วอันที่สองจะถามต่อว่า leverage ที่ผมบอกหมายถึงอะไร ก็หมายถึงว่า เมื่อกี้ผมทำสัญญาซื้อทอง หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมครับ ถ้าผมต้องไปซื้อจริงๆ ผมต้องใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าผมซื้อฟิวเจอร์ ผมซื้อได้กี่สัญญาครับ เพราะสัญญาละ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สัญญาละ หนึ่งพัน ผมซื้อได้ สิบ สัญญานะ ผมทำสัญญาซื้อทองไอ้หมื่นบาทเนี่ย ได้ถึง สิบ สัญญา โอเคไหม ผมมีเงิน หนึ่งหมื่น บาท ซื้อได้ สิบ สัญญา นั่นหมายความว่าถ้าพรุ่งนี้ ทองขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น ไม่ต้องเยอะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท หนึ่งสัญญาคุณได้กำไรเท่าไหร่ ห้าร้อย คุณมีตั้งกี่สัญญา สิบ สัญญา ได้ ห้าพัน จากเงินลงทุนตอนแรกแค่ หนึ่งหมื่น วันเดียวได้กำไร ห้าพัน คุณจะได้ยินไอ้คนพวกนี้พูด วันเดียวซัดไปเพียบเลย แต่อีกวันหนึ่งก็โดนเพียบ นึกออกไหม เพราะว่าคุณมีสิบสัญญา คิดในทางตรงข้าม ถ้าอยู่ดีๆมันแวบลงมาเป็น เก้าพัน ล่ะ คุณขาดทุนสัญญาละ หนึ่งพัน แล้วคุณมีกี่สัญญา สิบสัญญา ก็เลยมีคำพูดว่าหายวับไปกับตา เพราะว่าไอ้หนึ่งหมื่นคุณก็หายวับไปกับตาถูกไหม นึกออกไหม ถ้าคุณซื้อทองจริง บาทละ หนึ่งหมื่น มันลงไป เก้าพัน ก็ยังไม่หายวับ ไอ้หายวับมันจากไอ้เนี้ย เข้าใจยัง นะ ตกลงจะลงทุนใน <laughs> ฟิวเจอร์ไหม มีคนชอบ มีคนบอกเข้าใจแล้ว นี่แหละ สิ่งที่ฉันต้องการ <laughs> ถูกไหม มี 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 เพราะถ้าคุณอ่ะ ผมพูดในกลางๆ เพราะถ้าคุณคิดภาพง่ายๆว่า คุณไม่ลงเต็ม steam อ่ะ คุณมีเงินหนึ่งหมื่น คุณอยาก เพราะซื้อทองคุณซื้อได้หนึ่งบาทถูกปะ ยกตัวอย่าง คุณก็มาซื้อไอ้สัญญาฟิวเจอร์ ใช้เงิน หนึ่งพัน ดีไหม ขึ้นคุณก็ได้เหมือนกับเขาเหมือนกัน คุณอย่าไปซื้อสิบสัญญาสิ เงินอีก เก้าพัน คุณทำอย่างอื่นได้ไหม ได้ เป็นต้น นะ มีทางเลือกมากมาย แต่บังเอิญมันคนมันเป็นความโลภอ่ะ ซื้อไปหนึ่งสัญญา เฮ้ย สัญญาขึ้นมา ห้าร้อย ได้ ห้าร้อย ถ้าซื้อสิบนี่สบายเลยว่ะ อัดไปอีก คราวนี้ตอนอัดมันดันลงไง ใช่ไหม ใครจะไปรู้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะลงฟิวเจอร์ คุณ คนที่ชอบลงฟิวเจอร์ คือคนที่ชอบความผันผวนไหม โอ้โห ขึ้นมันเหลือเกินนะครับ เนี่ย Gold Future ก็เลยมี Gold Future ไง เพราะ Gold เนี่ยมันผันผวน ใช่ไหม คนก็สนุกมันเลย เออ นะครับ อ่า ถึงไหนแล้วเนี่ย Mark to Market ส่งมอบ อ่า อันนี้ครับ อีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง บางคนหลับบ้างเราจะเขาเรียกจำหน่ายไป เราจะยอมให้หลับไป เอา เอาส่วนใหญ่ไว้ ส่วนใหญ่ไว้ อย่า อย่าไปหลับตามเขานะ อย่าไปหลับตามเขา นิดเดียวจะจบแล้ว เรื่องการ นี่ นี่ ประเด็นนี้ การล้างฐานะก่อนครบอายุสัญญาหมายถึงอะไรครับ อ่ะ คือฟิวเจอร์เนี่ยมันมี มันมีระยะเวลาเช่นเดียวกัน ที่ผมบอกว่าทำสัญญาซื้อทอง หนึ่งหมื่น บาท มันจะมีครบอายุสัญญาสมมุติสาม สามเดือน สามเดือน ระหว่าง สาม เดือนเนี่ยทองขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหม เขาก็ mark to market ผมก็จะรู้ได้เสียได้เสีย เอ่อ เงินผมก็จะขึ้นขึ้นลงลงเงินประกัน แต่เมื่อครบอายุสัญญามันเป็นเท่าไหร่ ผมจบแล้วนะ นึกออกไหมผมสัญญาซื้อ หนึ่งหมื่น ลุ้นๆขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง ครบอายุสัญญาที่ สาม เดือนปุ๊บ ทองเหลือเท่าไหร่นะ บาทละ เก้าพัน นั่นหมายความผมขาดทุนหรือกำไร ขาดทุนที่ผมทำสัญญาซื้อนะ ก็หัก หนึ่งพัน เงินประกันก็หายไปจบ แต่ประเด็นที่บอกว่าอะไรนะ ลบไอ้ล้างฐานะก่อนครบอายุสัญญา หมายถึงว่าผ่านไป หนึ่ง เดือน ยังไม่ครบอายุใช่ไหม ทองจาก หนึ่งหมื่น กลายเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ผมกำไรหรือขาดทุน เขา mark ให้ผมแล้วกำไรคุณกำไร สองพัน เขาบอก mark ให้ผมคุณจะได้ สองพัน ผมบอกว่าผมไม่รอครบสัญญา ผมจบ เอาเงิน สองพัน มา จบกัน นี่คือการล้างฐานะก่อนครบอายุสัญญา มีคนถามว่าแล้วคน คนขายเขาจะยอมเหรอ เป็นคำถามที่ดีมาก ถ้าคุณเข้าใจลึกๆคิดลึกๆก็คือว่าผมไม่เชิงว่าผมที่เขาถามเพราะว่ามันจะมีคู่สัญญาอยู่ แล้วรู้สึกว่าเราทำไมเราหนีไปแล้วไอ้คนคู่สัญญาเราจะยอมเหรอใช่ไหม จริงๆมันไม่ใช่การหนีไปหรอก มันมีคนมาซื้อสัญญาต่อจากผมนะครับ เอาเป็นว่าตอบง่ายๆว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็คือว่ามีคนมารับช่วงต่อจากผมไป เพราะว่าอย่าลืมว่าตลอด
ขนมนะ
คนมากมายจะมีคนคิดว่าอ่าคนคิดว่าจะขึ้นอีก ก็มาซื้อสัญญาผมต่อไป เห็นไหมไอ้คนใหม่ก็จะมาจับคู่กับคนเดิม ลึกๆใครงงช่างมัน เข้าใจแค่นี้ก่อนว่า คุณแทงอะไรแล้ว ใช่ไหมคุณแทงว่ามันจะขึ้น มันขึ้นบวกบวกลบลบบวกลบลบลบคือถ้าคุณจบพอคุณก็เอาเงินเข้ากระเป๋าพอ แต่ถ้าเกิดคุณไปถึงจนครบอายุ คุณเลือกไม่ได้แล้วนะ คุณจบแค่นั้นนะ โอเคไหมครับ คุณต้องเริ่มสตาร์ทใหม่ มีคำถามไหม มีค่าปรับ ไม่มีครับ แต่ว่าก็มีค่าดำเนิน ก็มีค่าการขายอ่ะ เขาก็กิน คือเขาก็กินค่าตบฮะ ไอ้ตลาดเนี้ย คือคุณทำธุรกรรมมันก็จะมีนิดๆหน่อยๆค่านู่นค่านี่นี่หรอไหมครับ แต่เขาแทบจะไม่เสียอะไรเลยอ่ะ คุณภาพง่ายๆดิ เขาแค่จับคู่กันน่ะ ให้คุณน่ะ นึกออกไหมครับ เขาจับคู่คนทำสัญญาซื้อกับทำสัญญาขายมาจับคู่กันให้ได้นะเอาล่ะ เนื่องจากข้อสอบมันไม่เยอะมากนะ เราไม่ต้องลงลึกในดีเทลนะครับ แต่อยากให้เข้าใจเหมือนกันว่าจะได้เฮ้ยนึกภาพออกมันคืออะไรนะครับถามง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคิดว่าสัญญาไอ้สินค้าอ้างอิงจะราคาขึ้นคุณทำสัญญาอะไร ซื้อ ถ้าคิดว่ามันจะลงก็ทำสัญญาขาย แค่นั้นเองนะครับอ่ะประโยชน์นะผมพูดไปเกือบหมดเลยนะ ประโยชน์ก็คือใช้บริหารความเสี่ยง พูดไปแล้วเห็นไหมหาความเสี่ยงนะครับ เก็งกำไรก็พูดไปแล้วนะครับ ด้านการค้นพบราคา เขาก็คือเอาไว้ดูนะครับว่าแนวโน้มเนี่ย ถ้าคนทำสัญญาซื้อเยอะๆนะ เขาก็คิดว่าน่าจะของนั้นน่าจะขึ้นนะครับ แต่ผมว่าตรงนี้มันไม่ค่อยประโยชน์มากหรอกฮะ เพราะว่าคนเก็งกำไรมันเยอะ จนกระทั่งเราไม่รู้ว่าใครคิดยังไงมาเล่นพนันกันมากกว่านะครับ น่าจะเป็นข้อแรกกับข้อสองมากกว่าที่เจอกันบ่อยๆ แต่ถ้าเกิดถามในข้อสอบมีอันนี้ด้วยนะ การค้นพบราคานะครับ การทำนายราคานั่นเองของสินค้าอ้างอิงนะอ่ะดูคำศัพท์ครับ ต้องต้องควรจะทราบ อันนี้ควรจะทราบนะครับว่า เมื่อกี้ผมพูดทั้งสอง ผมจะพูดเยอะก็คือว่าผู้ซื้อเนาะนะครับ ผู้ที่ทำสัญญาซื้อเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมีฐานะรอซื้อสินค้าอ้างอิงเนี่ยเขาเรียกว่าการลอง Long position นะครับ ส่วนผู้ที่รอขายนะครับก็คือ short จำได้ไหมเหมือนเหมือนขาย short นะครับ คล้ายๆกันการทำ short long กับ short อ่ะอันนี้เมื่อกี้พูดไปพอสมควรนะครับ เขาบอกว่าการเลิกลงทุนหรือปิดฐานะก็คือครองฐานะสัญญาไปจนสัญญาหมดอายุ เมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างว่าครบสามเดือนก็จบกันไป ก็ก็ต้องคิดว่าสุดท้ายคุณกำไรหรือขาดทุนนะครับ หรือว่า offset position นี่คือการปิดสถานะเนี่ยแหละครับ นี่คือถ้าซื้อสัญญาไว้ด้วยการให้ล้างสถานะโดยการขายสัญญา ก็คือที่ผมบอกนะ ถ้าคุณทำสัญญาซื้อ คุณจะขายสัญญานั้นต่อให้กับเขาไปนะ มันมีการเปลี่ยนมือกัน แต่สุดท้ายคุณคือคุณจบแล้วคุณก็เอาเงินไปนะครับ ถ้าขายสัญญาไว้ก็ให้ล้างสถานะโดยการซื้อสัญญานะครับ ทำตรงข้ามกับที่คุณถือไว้ คุณก็จะหมดสัญญาของคุณนะนะ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆ อันนี้ก็ข้ามไปได้เลยเดี๋ยวนะ อ่า ข้อสรุปครับ ข้อสรุปการลงทุนในฟิวเจอร์ อ่า กัดฟันหน่อย ฮึด ฮึดสู้ ฮึดสู้ เนี่ยแค่ออเดิร์ฟนะสำหรับบ่ายเนี่ย
ออเดิร์ฟนะอิ่มแล้ว
มี main course อยู่
อิ่มแล้ว
ผมละคิดแล้วกุ้มแล้วกันบทห้าเนี่ย อ่า ไม่เป็นไร ข้อคิดทีละอันทีละสไลด์ ผมก็คิดว่าทีละสไลด์แล้วกันนะ นะ สไลด์นี้นะครับ ข้อสรุปของการลงทุนในฟิวเจอร์นะครับ กำไรขาดทุน ขึ้นอยู่กับราคาสินค้าอ้างอิงถูกไหม เห็นไหมที่มันอ้างอิงเนี่ย มันที่เมื่อกี้เราคิดกัน ถ้ามันขึ้นคุณก็ได้ มันลงคุณก็เสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ อ่า นี่อธิบายหมดเลยเนี่ย อธิบายแล้วหมดเลยนะครับ แต่ว่าอันนึงที่จะเป็นจุดสำคัญของเขาก็คือว่า คุณลงทุนได้ทั้งสองทาง หมายความว่าทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับ ที่เขาชอบพูดกันเนาะว่าคุณสามารถจะทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง เพราะว่าถ้าคุณอยากได้กำไรตลอดนะครับ เวลาขาขึ้นคุณทำสัญญาเลยนะ ซื้อ พอคิดว่าจะลงคุณทำสัญญาขาย ถ้าคุณทำได้ถูกต้องตลอดเวลา คุณก็อภิมหารวย ถูกไหม เพราะปกติถ้าคุณไม่ได้ลงทุนในฟิวเจอร์เนี่ย คุณซื้อซื้ออะไรก็ตาม คุณต้องซื้อเสร็จแล้วคุณต้องรอให้มันขึ้นถูกไหม ถึงจะกำไรถูกไหมครับ แต่นี่ไม่ใช่เลย ตอนละตอนขาลง คนที่ซื้อหุ้นปกติขาลงปุ๊บ เขาจะขายไม่ได้ถูกไหม เขาจะต้องไปซื้อเพิ่มเลยก็ว่ากันไป แต่คุณขาลงคุณก็ทำเงิน ขาขึ้นคุณก็ทำเงิน นะ นี่คือได้ทั้งขาขึ้นขาลง ขณะเดียวกันก็สามารถจะเสียได้ทั้งขาขึ้นขาลงถูกไหม สำหรับคนผู้โชคร้ายที่อยู่ตรงข้ามคุณนะ คุณจำไว้ว่าถ้าเกิดคุณลงทุนในฟิวเจอร์ ถ้าคุณมีความสุขเท่าไหร่ โอ้ใช้เงิน มีคนที่ยากจนแล้วก็เอาเงินมาให้คุณ ซึ่งอาจจะเป็นเราในหนึ่งเดือนข้างหน้าก็ได้ ถูกไหมครับ ไม่เข้าใจตรงกันก่อนนะ นะครับ นั่นคือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในการลงทุนในฟิวเจอร์นะครับ นะ ที่ผมเคยเล่าเนาะ ที่บอกว่าผู้บริหาร เอ๊ะ เคยเล่าป่ะนะ ผู้บริหารที่ทำเกี่ยวเรื่องฟิวเจอร์เขายังบอก เคยบอกผมว่า บางครั้งก็เหมือนกับว่าชวนคนมาเดือดร้อนเหมือนกันนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ผมไม่ได้พูดเพื่ออะไร มันคือเรื่องจริงนะ ทุกคนก็คิดภาพออกนะ ถ้าเกิดเข้าใจคือคิดภาพออกว่ามีคนที่เดือดร้อนจากการลงทุนในฟิวเจอร์เยอะพอสมควรนะครับ ไอ้โฆษณาที่เห็นแบบลงทุนมาตั้งแต่ตลาดเปิดยังยิ้มแย้มได้อยู่เลยอย่างเงี้ย ผมเห็นทีไรแล้วผมก็แบบว่า เออ คือบางครั้งบ้านเรามา marketing ต่างๆ ผมเข้าใจนะว่าตลาด ที เฟกซ์ เนี่ยเขาต้องการคนไปลงทุนถูกไหม ลงทุนเยอะเท่าไหร่เขาก็ได้ตังค์ถูกไหม แต่เราในฐานะที่ผมมองว่า เอ้ย ผมอยู่ฝ่ายนักลงทุนฝ่ายผู้บริโภค ผมก็ต้องอธิบายความจริงเช่นเดียวกันว่า เอ้ย มันเป็น เป็นสองทางนะ ถูกไหมครับ ผมอาจจะทำโฆษณาหนึ่งบอกว่าตั้งแต่ตลาดมาเสียตลอดเลย เดี้ยง เขาอาจจะมาฆ่าผมก็ได้ใครไปรู้นะครับ แต่เรื่องจริงนะครับ อ่า โอเค
ครูเนี่ยดู
อ่า เปรียบเทียบระหว่างฟิวเจอร์กับ forward นะครับ ใกล้จบแล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็มีเรื่องของการซื้อขายสัญญาฟิวเจอร์จะเป็น โอ ที ซี นะจำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้นึกถึงตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย ไอ้เรื่องข่าวเรื่องอะไรที่ตกลงกันก็คือตกลง โอ ที ซี นะครับ ฟิวเจอร์จะอยู่ในตลาด Exchange หรือว่าตลาดเป็นทางการ ความเป็นมาตรฐานฟิวเจอร์มาตรฐานกว่าแน่นอน เพราะคนมีคนอยู่มากมาย คนมีคนมาใช้บริการต้องมีอะไรนะ ค่าวางมัดจำประกัน ต้องมีกำหนดชัดเจนว่าครบอายุสัญญากี่เดือน สาม เดือน ต้องทำอะไรบ้างนะครับ ส่วน โอ ที ซี นะครับ forward เนี่ยสามารถจะดัดแปลงได้แล้วแต่คู่สัญญานะครับ การส่งมอบและชำระราคาเนี่ยมีความเสี่ยงคู่สัญญาสูงผมพูดไปแล้วสำหรับ forward นะครับ
กูมาอบรม
สำหรับ future เนี่ยนะครับ อ่ะ วง วงตรงนี้ไว้หน่อยนะครับว่ามีสำนักหักบัญชีเป็นตัวกลาง
กูมาอบรมแล้วใช่ไหมกูเช็คให้
ชื่อมันคือ ที ซี เอช อ่า เป็น Thai Clear Clearing House นะครับ ที ซี เอช นะครับ ถามว่าใครรู้บ้างมันมีไว้ทำอะไรครับ
กูมาอบรมใครอ้างวะ
คือมันมีไว้เป็นคนกลาง สมมุติว่ามีผู้ลงทุนท่านหนึ่งทำสัญญาซื้อ มีผู้คนหนึ่งทำสัญญาขาย ปกติมันต้องจับมาชนกันใช่ไหม ที่ผมบอกว่าไอ้คนนี้มันสิขาดทุนก็จะจ่ายให้คนนี้ถูกไหมครับ ที ซี เอช บอกว่าผมอยู่ตรงกลางก็แล้วกัน คุณทำสัญญากับผม คนนี้นาย A ทำสัญญากับผมถ้าคุณจะซื้อ
เทพอะเหรอ
ที ซี เอช ก็ทำหน้าที่ขายให้
รู้สึกมันเรื่องที่มันอยู่แบงค์ไหนเนี่ยกูงงหมดเลย
ขณะเดียวกันใน B ถ้าคุณจะขาย ที ซี เอช ทำหน้าที่ซื้อให้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปัญหาใดๆ คุณ A กับ B ต้องไปเคลียร์กันไหม
อ๋อ
ไม่ต้อง โอเคไหมครับ
เออเออเออไอ้กูคุยกันให้เดี๋ยวประมาณบ่ายสามมึง
ทีซี เอช เป็นคนกลางแต่ที ซี เอช รู้อยู่แล้วว่ามีการจับคู่กันในใจ โอเคไหมครับ
เออ
เขาเนี่ยเป็นคนกลางทำให้ประเด็นเรื่องการที่ผิดเบี้ยวชำระอะไรเนี่ยก็หมดไป
เออเออ
เพราะถ้าเกิดคุณคิดภาพว่าไม่มี ที ซี เอช มันก็ same อ่ะ มันก็เหมือนกับตลาด โอ ที ซี อ่ะ เพราะมันมีคู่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 เอ้ยแกโกงฉันนี่หว่า เพราะว่ามันจับคู่กันไม่ได้ เอ้ยจับคู่กันแล้วแต่ปรากฏว่าเงินมันหายไป เพราะฉะนั้น ที ซี เอช อยู่ตรงกลางแล้วก็จับคู่ทั้งสองฝั่ง การยกเลิกสัญญา ถ้าเป็น forward ทำได้ยากบอกไปแล้วคุณสัญญาสองฝ่าย คุณอยู่ดีคุณจะไปยกเลิกไม่ได้นะครับ ส่วน future ทำได้ง่ายนะครับ พูดอย่างนี้อาจจะงง ยกเลิกสัญญา future ก็ไม่ง่ายหรอก เพียงแต่ว่าที่ผมบอกคือมันขายต่อสัญญาได้นึกออกไหมมันมีคนสนใจสัญญาที่คุณถืออยู่นั่นเอง การเขียนแบบนี้ทำให้งงเล็กน้อยนะครับ เหมือนกัน ส่วนใหญ่มีการส่งมอบจริง อันนี้ก็ปิดสถานะก่อนอายุสัญญาก็คือการขายต่อนั่นเองนะครับ กระแสเงินสดเห็นไหมครับ ไม่มี mark to market เอ็ม ที เอ็ม คือ mark to market คือไอ้ไอ้ไอ้ forward นั้นน่ะ ก็อะไรครับ ก็ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีการรายงานเลยนะครับ
มีวอลมา
เอ็ม ทู เอ็ม คือเอ้ย M
เอ็ม ทู เอ็ม
เอ็ม ทู เอ็ม เอ้ยมีด้วยเหรอ Mark to market
นักร้องเปล่า
เอ็ม ทู เอ็ม เป็นนักร้องป่ะ Mark to market ใช่ไหมเราไปใหญ่ครับผมอ่าทีนี้ไอ้ forward เนี่ยไม่สนใจระหว่างทางขึ้นขึ้นลงลงคุณก็ลุ้นไปจนครบสุดท้าย แล้วคุณก็ไปแลกของกันจริงๆใช่ไหมแต่ไอ้ตัว future เนี่ยมี mark to market ทุกวัน คุณรู้ทุกวันลุ้นทุกวันเนี่ยความจริงมันก็ลุ้นตลอดเวลานะ มันจะ mark ตลอดเวลานะครับ แต่เขาจะมีระบบการคิดนะ สิ้นวันก็จะมีคิดปุ๊บปุ๊บคุณเหลือเท่าไหร่ ใครอยากจะรู้สึกว่าอยากรู้จักมันจริงๆ คุณก็ไปลงเล่นซะหน่อยเลย
ลักษณะมันก็เหมือน
นึกออกไหม
มันเหมือน warrant นะ
คุณก็ลงซะหน่อยดิคุณจะได้เออเว้ย
คล้ายๆกับ warrant เนาะ
ถ้าลงเยอะกว่านี้ฉันได้เยอะกว่านี้แน่
ไอเนี่ย อืม
นะ
ซื้อสัญญา
จบแล้ว
ใช่ปะ
จบยังเนี่ยรูปสุดท้ายก็เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมมี ที ซี เอช Thailand Clearing House นะครับ
อ๋อ โอเค
เห็นไหมว่ามีแค่นี้เอง สามคะแนนคุณได้แน่ๆ ถ้าคุณเข้าใจที่ผมพูดเมื่อกี้ทั้งหมด แล้วก็อ่านชีตไป คำว่าท่านั้นท่ายิ่งใหญ่มากเลยนะอ่ะมีคำถามไหมครับ มีคำถามไหม ทำไมง่วงกันเยอะจังเลย
ง่วงต้องถาม
ให้ให้ให้คุยกันเล่นๆสักพัก เพื่อจะตื่น relax relax ครับ
จะไปนั่งแถวหลังมาโรงเรียนกัน แถวไหนที่ว่างก็ต้องไป
นะ
เออ เออ ที่ตีเลย
เอส แอล เอส มันจะมีคนหนึ่งอะผู้หญิงสวยๆ
โอ้ยสวยเยอะ
ที่มาเป็นพิธีกรปีที่แล้ว
ไอเน็ตเหรอ
เน็ตอืม อบรมพร้อมกันก็ออกไปแล้ว
อยู่ไอเน็ตยังอยู่ จะหาลือ
เน็ต
เอฟซีเอฟซีเอฟซี
อืม
นี่เหมือนพักเต็มที่เลยนะ คือเหมือนกับเบรกเลยนะ อ่ามีใครถามอะไรไหมมีใครจะบ่นอะไรไหม เดี๋ยวจะได้ไป บทที่ห้าแล้ว
บทที่ห้าคือมันลกเลย มันลกในใจ
ส่วนใหญ่แล้วหน้าที่จริงๆทำอะไร เอกสารเนี่ยเอาคำขอจากสาขามา
ไม่ได้เราเป็นคนทำเอาคำขอให้สาขา
เราเป็นคนทำมาขอให้สาขาแต่ว่าไม่ได้รับไม่ได้รับพิจารณา
คือคือหน้าที่หลักอะ